เฮ้ยพี่แมนครับแคมปัสออกการ์ดดาบพิฆาตอสูรแล้วครับโอ้โหจัดไปครับผม และนี่ครับผมพี่แมนก็จัดมาแล้วนะครับสิบห่อมาดูกันว่าพี่แมนจะได้เป็นการ์ดอะไรบ้าง มาเทไปเลยนะครับ นี่นะครับทั้งหมดสิบห่อมันก็จะได้การ์ดทั้งหมดยี่สิบใบนะครับมามาลุ้นกันใบแรกใบแรก เปิดมาถึงก็ทองเลยก็ไม่ใช่นะ เอ้ยการ์ดพิเศษทุกคน มาถึงก็ได้การ์ดพิเศษนะครับนี่เห็นไหมอันนี้จะเป็นแบบลูกเต๋าเฮ้ยใบแรกก็โชคดีเลยนะครับนี่อันนี้เป็น number เท่าไหร่อ่ะเก้าสิบเอ็ดตัวนี้คือมิสซูรินะครับ นี่มิสซูรินะครับเป็นเสาหลักเสาหลักความรักหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจมาดูใบที่สองกัน โอ้โหเหนียวนะบางทีปุ๊บเฮ้ยอ้าว ตกใจซ้ำนะครับโอ้โหได้ซ้ำเฉยเลยทุกคนมาเราฉีกไปเลยนะครับ ทองไหมชุบโอ้โหใครวะเนี่ย อ๋อเซนิสึนะครับเซนิสึนะครับอันนี้ร่างร่างโมโห <laughs> อันนี้การ์ด number ที่หกสิบแปดครับผมใบนี้ใบต่อมา ใบตอนมาโอ้โหมันเหนียวเกินนะทุกคน เออ ไม่ใช่ว่าเห็นการ์ดทองเลยนะ อยากรู้ว่าหน้าตาการ์ดทองเป็นแบบไหนเฮ้ย
นี่เลย
เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย เทนเงินอุซุย อย่างเฟี้ยวนะครับอันนี้เสาหลักอะไรนะจำไม่ได้แล้วนะใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนี่ number เจ็ดสิบสามการ์ดทองมาถึงก็ได้การ์ด rare เลยนะครับ สงสัยวันนี้จะมากับดวงทุกคนสงสัยวันนี้จะมากับดวงอ้าวขาด นี่อันนี้ได้เป็น อันนี้ดาคินะครับเป็นอสูรข้าง ข้างขึ้นหรือเปล่าทุกคนหรือว่าข้างแรมจำไม่ได้นะดูแค่รอบเดียวเฮ้ยเดี๋ยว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 ทุกคนเห็นอะไรไหม <laughs> ทุกคนเห็นอะไรไหม ใครกันนะ ทองด้วยนี่ก็ผมคานาโอ คานาโอนะครับน่ารัก มาแกะลุ้นทีเดียวเลยครับผม ชุบเฮ้ยการ์ดพิเศษอีกแล้วแต่ซ้ำทุกคนโอ้โหได้มิสริมาสามใบนะ ชุบ โอ้โหอันนี้ทันจิโร่นะครับทันจิโร่เลขหนึ่งโอ้โหได้เลขหนึ่งเลยนะครับเลขหนึ่งมาแล้ว ชุบ เฮ้ย เนซึโกะ น่ารักดูดิทุกคนเนซึโกะการ์ดพิเศษนะครับเฮ้ย รู้สึกวันนี้ดวงมาทุกคนครั้งแรกก็ดวงก็มาเลยนะครับ ชุบอิโนสุเกะนะครับ number ห้าสิบสองนะครับหมูป่าใส่หัวใส่หัวโขนหมูป่านะครับ มา การ์ดพิเศษอ้าว ซ้ำทุกคนเอ้ยมันซ้ำนะเนซึโกะซ้ำนะครับแล้วก็มิซึมิซึริซ้ำด้วยการ์ดทองการ์ดทองการ์ดทองไม่ใช่นะครับอันนี้ใครอ่ะมุยจิโร่ปะมุยจิโร่นะครับนี่ อันนี้เสาหลักอะไรนะครับทุกคน มุจิโร่ number สิบสอง มาแล้ว การ์ดทอง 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 ไม่ใช่ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย กิวทาโร่ โคตรชอบนะตัวเนี้ย เป็นพี่ชายที่แบบพี่ชายสาย dark นะครับ นี่ number หนึ่งร้อย number หนึ่งร้อยเฮ้ย กิวทาโร่อยู่ที่ร้อยเลยอะทุกคน อันนี้คือการ์ดพิเศษนะครับ ได้มาทั้ง โอ้ปีศาจสามเอ้ยไม่ใช่ปีศาจตัวนี้ไม่ใช่ปีศาจ อันนี้เสาหลัก ปุ๊บ เฮ้ย เนซิโกะนะครับ อันนี้ตอนที่เป็นมนุษย์อยู่ปะเนซิโกะตอนที่เป็นมนุษย์อยู่ กัดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย วันนี้ดวงมา ดวงมา เนซิโกะนะครับ การ์ดทองดูดิ โอ้โห เหลืองอลาม สวยงาม number เจ็ดสิบห้านะครับ สวย โอ้ สวยจริง ปึ๊บ โอ้โหเซนิสึนะครับ number ห้าสิบสาม ซ้ำไหม ไม่ซ้ำเนาะอันนี้ อีกสสี่ใบ ชุบ การ์ดพิเศษ ดาคิ ทุกคน ซ้ำไหม อันนี้ไม่ซ้ำ โอ้ มาทั้งพี่แล้วก็มาทั้งน้องนะครับ นี่มาทั้งพี่น้องเลย สุดยอด เก้าสิบเจ็ด นะครับ พี่ชาย หนึ่งร้อย มา ชุบ นี่ อ่า นี่ซ้ำนี่ เนซึอ่า เซนิสึนะครับ เซนิสึซ้ำ ชุบ การ์ดพิเศษ ชิโนบุ ไม่ซ้ำนะ อันนี้ไม่ซ้ำนะครับ ชิโนบุ น่ารัก ดูดิ ใบสุดท้าย การ์ดทองไหม ชุบ การ์ดพิเศษอ๋อซ้ำปะซ้ำอ๋อไม่ซ้ำ อันนี้มันการ์ดพิเศษนี่ โอ้แต่เทนเงินอูซุยท่าเดียวเลยนะ อันนี้ได้อูซุยมาเทนเงินอูซุยมาสองใบเลยครับผม สรุปวันนี้ไม่น่าจะเกลือนะครับ ได้ทั้งการ์ดทองการ์ดพิเศษ แล้วก็การ์ดธรรมดานะครับ นี่การ์ดทองสามใบนะครับ จะมีคานาโอะเทนเงินอูซุยนะครับ แล้วก็เนซิโกะนะครับ แล้วก็มีการ์ดพิเศษซ้ำนะครับ อันนี้ อันนี้มิสุรินะครับ แล้วก็มีชิโนบุ แล้วก็มีเนซิโกะนะครับร่างปีศาจนี่ ไม่เกลือนะวันนี้ไม่เกลือ แล้วก็ประมาณนี้ครับผม ก็ไปจัดกันได้นะครับ การ์ดตัวละครดาบพิฆาตอสูรใครได้ตัวอะไรแท็กมาครับผม